ร่วมสุขภาพดีโดย เครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน
สวัสดีครับ คำถาม จากทางบ้านนะฮะคนที่กระดูกคอและหลังโค้งงอหรือเรียกว่าค้อมการไปจัดกระดูกจะช่วยได้หรือไม่ ขอเรียนว่าอันนี้ไม่มีทางเลยนะครับเพราะว่าการโค้งงอของกระดูกเนี่ยเป็นธรรมชาติอะเราไม่สามารถแก้ไขได้โชคดีที่ว่า ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ย ไม่ถึงกับอันตรายมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องผ่าตัดรักษาเนื่องจากมันไปดันปอดทำให้ปอดเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นการที่ไปจัดโดยไคโรแพรคเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการนวดมากกว่ามันไม่มีประโยชน์นะขอยืนยันครับผม